มิใช่เพราะความดีดอกหรือ ที่ทำให้ท่าน ต้องระลึกถึงใครคนหนึ่ง อยู่มิเว้นว่าง มิใช่เพราะสายสัมพันธ์ทางใจ อันค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย แล้วกระชับเกลียวของมันอย่างแน่นหนาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านต้องตกอยู่ในภาวะจำยอม ยอมแบกภาระอันทั้งหนักและเหน็ดเหนื่อย ทั้งไม่รู้เบื้องปลายว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด มิใช่เพราะความดีของเขาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านเคยยิ้มทั้งน้ำตา เคยละหกละเหินจากที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง เพียงเพื่อได้เห็นเขาได้ฟังเสียงเขา ให้เขาได้ปลอบประโลมใจ เมื่อท่านเศร้า ให้เขาได้พลอยชื่นชม เมื่อท่านสุข มารดาได้เคยหลั่งน้ำตา ที่ละคนด้วยปิติสุขเพราะความดีของลูก บิดาเคยทิ้งขวดสุราและกิริยาเสเพ พอระลึกถึงคุณความดีของลูก แล้วยิ้มให้กับโลกอย่างอ่อนหวาน บุตรธิดาได้เคยมีดอกไม้ธูปเทียนในมือ พลางคุกเข่าลง เบื้องบุรพาคแห่งฉายาลักษณ์ของท่านผู้บังเกิดเกล้า และน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง มิตรที่ดีได้เคยพลีชีพของตน เพื่ออุทิศแก่กัลยาณมิตร ผู้ตกอยู่ในห้วงอันตรายเพราะระลึกถึงอุปการะที่สหายเคยทำให้ ชายหนุ่มผู้มีเกียรติยิ่ง อุดมด้วยคุณลักษณะแห่งบุรุษผู้เกรียงไกร ไม่เคยหวั่นเกรงแม้อาชญาแห่งสวรรค์ ได้เคยคุกเข่า ลงเบื้องหน้าของสุภาพสตรี ผู้อุดมด้วยนานาคุณลักษณะ เปี่ยมไปด้วยคุณค่าแห่งความดีอันชวนให้บุรุษยินยอมมอบหัวใจให้ ฝ่ายสตรีเล่า แม้เคยพยองในศักดิ์หญิง ประพฤติตนเยี่ยงมาลีในสวนหลวงอันเป็นที่ห่วงห้าม ยากที่ใครจะเอื้อมถึง แต่ เมื่อกระทบกับความดีของบุรุษเข้า ความพยองนั้นก็พลันมาลายกลายเป็นความอ่อนน้อม ยอมให้เขาเป็นเจ้าของทั้งร่างกายและดวงใจ อ่า ความดี ช่างมีพลานุภาพอะไรเช่นนั้น มันมีความหอมหวานนุ่มนวล ชวนให้ระลึกถึงอยู่ชั่วนิรันดร์กาล อะไรเล่า จะเป็นเครื่องเชื่อมโยงดวงใจสองดวงให้มีความผูกพันมั่นคง ไม่รู้จักสูญสลาย ยิ่งไปกว่าค่าของคุณงามความดี แม้ความตายมาพรากร่างกายไป แต่คุณงามความดีที่ฝังใจอยู่ มิอาจจะถูกพรากไปด้วยได้ ดอกไม้มีสันฐานดีสีงามแต่ไร้กลิ่น จะมีคนชื่นชมไปนานสักเท่าใด ชีวิตที่ไร้คุณงามความดีเป็นเครื่องประดับ ก็เป็นเช่นดอกไม้นั้น อะไรเล่า จะเป็นที่ตั้งแห่งความบันเทิงสุข เมื่อระลึกถึงเสมอ ด้วยคุณงามความดี มันก่อให้เกิดความปราโมทย์ เป็นเครื่องโสรสสงดวงจิตให้ผ่องใส ประหนึ่งสายวารีไหลผ่าน ซอกศิลา พาเอาความชุ่มเย็นติดมาให้กับผู้ที่ลงอาบชุ่มฉ่ำก็ปานกัน น้ำท่วมไม่ได้ ไฟไหม้ไม่มอด โจรนำไปไม่ได้ ก็คือคุณงามความดีนี่เอง หอมไปทั้งตามลมและทวนลม ยั่งยืนยิ่งกว่า สวยงามยิ่งกว่าสถาปัตยกรรมใดๆในโลกนี้ มิใช่เพราะความดีดอกหรือ ที่ทำให้ท่าน ต้องระลึกถึงใครคนหนึ่งอยู่มิเว้นว่าง มิใช่เพราะสายสัมพันธ์ทางใจอันค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย แล้วกระชับเกลียวของมันอย่างแน่นหนาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านต้องตกอยู่ในภาวะจำยอม ยอมแบกภาระอันทั้งหนักและเหน็ดเหนื่อย ทั้งไม่รู้เบื้องปลายว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด มิใช่เพราะความดีของเขาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านเคยยิ้มทั้งน้ำตา เคยละหกละเหินจากที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง เพียงเพื่อได้เห็นเขาได้ฟังเสียงเขา ให้เขาได้ปลอบประโลมใจ เมื่อท่านเศร้า ให้เขาได้พลอยชื่นชม เมื่อท่านสุข มารดาได้เคยหลั่งน้ำตา ที่ละคนด้วยปิติสุขเพราะความดีของลูก บิดาเคยทิ้งขวดสุราและกิริยาเสเพ พอระลึกถึงคุณความดีของลูก แล้วยิ้มให้กับโลกอย่างอ่อนหวาน บุตรธิดาได้เคยมีดอกไม้ธูปเทียนในมือพลางคุกเข่าลง เบื้องบุรพาคแห่งฉายาลักษณ์ของท่านผู้บังเกิดเกล้า และน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง มิตรที่ดีได้เคยพลีชีพของตน เพื่ออุทิศแก่กัลยาณมิตร ผู้ตกอยู่ในห้วงอันตรายเพราะระลึกถึงอุปการะที่สหายเคยทำให้ ชายหนุ่มผู้มีเกียรติยิ่ง อุดมด้วยคุณลักษณะแห่งบุรุษผู้เกรียงไกร ไม่เคยหวั่นเกรงแม้อาชญาแห่งสวรรค์ ได้เคยคุกเข่าลงเบื้องหน้าของสุภาพสตรี ผู้อุดมด้วยนานาคุณลักษณะ เปี่ยมไปด้วยคุณค่าแห่งความดีอันชวนให้บุรุษยินยอมมอบหัวใจให้ ฝ่ายสตรีเล่า แม้เคยพยองในศักดิ์หญิง ประพฤติตนเยี่ยงมาลีในสวนหลวงอันเป็นที่ห่วงห้าม ยากที่ใครจะเอื้อมถึง แต่เมื่อกระทบกับความดีของบุรุษเข้า ความพยองนั้นก็พลันมาลายกลายเป็นความอ่อนน้อม ยอมให้เขาเป็นเจ้าของทั้งร่างกายและดวงใจ อ่า ความดี ช่างมีพลานุภาพอะไรเช่นนั้น มันมีความหอมหวาน นุ่มนวล ชวนให้ระลึกถึงอยู่ชั่วนิรันดร์กาล อะไรเล่า จะเป็นเครื่องเชื่อมโยงดวงใจสองดวงให้มีความผูกพันมั่นคง ไม่รู้จักสูญสลาย ยิ่งไปกว่าค่าของคุณงามความดี แม้ความตายมาพรากร่างกายไป แต่คุณงามความดีที่ฝังใจอยู่ มิอาจจะถูกพรากไปด้วยได้ ดอกไม้มีสันฐานดี สีงามแต่ไร้กลิ่น จะมีคนชื่นชมไปนานสักเท่าใด ชีวิตที่ไร้คุณงามความดีเป็นเครื่องประดับ ก็เป็นเช่นดอกไม้นั้น อะไรเล่า จะเป็นที่ตั้งแห่งความบันเทิงสุข เมื่อระลึกถึงเสมอ ด้วยคุณงามความดี มันก่อให้เกิดความปราโมทย์ เป็นเครื่องโสรสสงดวงจิตให้ผ่องใส ประหนึ่งสายวารีไหลผ่าน ซอกศิลา พาเอาความชุ่มเย็นติดมาให้กับผู้ที่ลงอาบ ชุ่มฉ่ำก็ปานกัน น้ำท่วมไม่ได้ ไฟไหม้ไม่มอด โจรนำไปไม่ได้ ก็คือคุณงามความดีนี่เอง หอมไปทั้งตามลมและทวนลม ยั่งยืนยิ่งกว่า สวยงามยิ่งกว่าสถาปัตยกรรมใดๆในโลกนี้ มิใช่เพราะความดีดอกหรือ ที่ทำให้ท่าน ต้องระลึกถึงใครคนหนึ่ง อยู่มิเว้นว่าง มิใช่เพราะสายสัมพันธ์ทางใจ อันค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละน้อย แล้วกระชับเกลียวของมันอย่างแน่นหนาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านต้องตกอยู่ในภาวะจำยอม ยอมแบกภาระอันทั้งหนักและเหน็ดเหนื่อย ทั้งไม่รู้เบื้องปลายว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด มิใช่เพราะความดีของเขาดอกหรือ ที่ทำให้ท่านเคยยิ้มทั้งน้ำตา เคยละหกละเหินจากที่หนึ่งสู่ที่หนึ่ง เพียงเพื่อได้เห็นเขาได้ฟังเสียงเขา ให้เขาได้ปลอบประโลมใจ เมื่อท่านเศร้า ให้เขาได้พลอยชื่นชม เมื่อท่านสุข มารดาได้เคยหลั่งน้ำตา ที่ละคนด้วยปิติสุขเพราะความดีของลูก บิดาเคยทิ้งขวดสุราและกิริยาเสเพ พอระลึกถึงคุณความดีของลูก แล้วยิ้มให้กับโลกอย่างอ่อนหวาน บุตรธิดาได้เคยมีดอกไม้ธูปเทียนในมือ พลางคุกเข่าลง เบื้องบุรพาคแห่งฉายาลักษณ์ของท่านผู้บังเกิดเกล้า และน้อมรำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง มิตรที่ดีได้เคยพลีชีพของตน เพื่ออุทิศแก่กัลยาณมิตร ผู้ตกอยู่ในห้วงอันตรายเพราะระลึกถึงอุปการะที่สหายเคยทำให้ ชายหนุ่มผู้มีเกียรติยิ่ง อุดมด้วยคุณลักษณะแห่งบุรุษผู้เกรียงไกร ไม่เคยหวั่นเกรงแม้อาชญาแห่งสวรรค์ ได้เคยคุกเข่าลงเบื้องหน้าของสุภาพสตรี ผู้อุดมด้วยนานาคุณลักษณะ เปี่ยมไปด้วยคุณค่าแห่งความดีอันชวนให้บุรุษยินยอมมอบหัวใจให้ ฝ่ายสตรีเล่า แม้เคยพยองในศักดิ์หญิง ประพฤติตนเยี่ยงมาลีในสวนหลวงอันเป็นที่ห่วงห้าม ยากที่ใครจะเอื้อมถึง แต่ เมื่อกระทบกับความดีของบุรุษเข้า ความพยองนั้นก็พลันมาลายกลายเป็นความอ่อนน้อม ยอมให้เขาเป็นเจ้าของทั้งร่างกาย